เคยลองนึกภาพตามกันไหมครับว่า จะเกิดอะไรขึ้น เมื่อยนตรกรรมสุดคลาสสิกในตำนาน ถูกนำมาผสานเข้ากับเทคโนโลยีแห่งโลกอนาคต วันนี้เราจะมาเจาะลึกรถกระบะต้นแบบคันหนึ่งที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อรถ custom ไปเลยก็ได้ครับ นี่คือเรื่องราวของ FORD F-100 Eluminator เอาล่ะครับ ลองดูรถคันนี้กันชัดๆก่อน นี่คือรถกระบะ FORD F-100 ปี 1978 ที่ผ่านการบูรณะมาอย่างสวยงามหมดจดเลยทีเดียว คือเส้นสายที่มันดูบึกบึน รูปทรงที่เรียกว่าเหนือกาลเวลา นี่แหละครับคือภาพจำของรถกระบะในยุคทองเลย มันเป็นมากกว่ายานพาหนะนะ แต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งและอิสรภาพแบบอเมริกันเลยครับ แต่ว่าภายใต้รูปลักษณ์ที่ดูคลาสสิกขนาดนี้ มันมีความลับที่น่าทึ่งมากๆ ซ่อนอยู่ข้างในครับ และคำถามที่น่าสนใจก็คือ อะไรกันแน่ที่กำลังขับเคลื่อนอนาคตของรถคันนี้อยู่ โอเคครับ เรามาเริ่มกันที่ส่วนแรกกันเลย กับการปลุกตำนานให้กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ที่ซึ่งการออกแบบอันเป็นเอกลักษณ์ ได้ถูกนำมาตีความใหม่อีกครั้งครับ ตัวถังของ F100 คันนี้นะครับ ถูกทำสีขึ้นมาใหม่หมดเลย โดยการเลือกใช้สีเนี่ยมีความหมายที่ลึกซึ้งซ่อนอยู่ครับ อย่างสีเทา Avalanche Gray เนี่ยมันคือตัวแทนของความโมเดิร์น ความล้ำสมัย ในขณะที่สีทองแดง Cerakote Copper ที่เอามาตัดกัน ก็ให้ความรู้สึกที่มันดูอบอุ่น ดูคลาสสิก มันเลยเป็นการจับคู่ที่ลงตัวมากๆครับ เพื่อจะสื่อว่ารถคันนี้เนี่ยให้เกียรติอดีต แต่ก็มีวิสัยทัศน์ที่มุ่งไปสู่อนาคต และทีนี้ครับ ก็ถึงเวลาที่เราจะมาเปิดเผยความลับที่ซ่อนอยู่ใต้ฝากระโปรงของมันกันแล้ว จากเปลือกนอกที่ดูคลาสสิก เราจะลองเปลี่ยนโฟกัสไปดูเทคโนโลยีที่เรียกว่าปฏิวัติวงการที่อยู่ข้างในกันครับ คือถ้าเรามองจากภายนอกเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ามันยังคงรักษารูปลักษณ์สุดคลาสสิกเอาไว้ทุกอย่างเลยใช่ไหมครับ แต่พอเปิดฝากระโปรงขึ้นมาเท่านั้นแหละ ภาพที่เห็นกลับเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงเลย เราไม่เจอเครื่องยนต์สันดาปที่เราคุ้นเคยกันอีกต่อไปแล้วครับ และนี่แหละครับคือคำตอบ ใต้ฝากระโปรงที่ว่างเปล่านั้น ไม่มีเครื่องยนต์ V8 บล็อกใหญ่อีกต่อไปแล้ว แต่มันถูกแทนที่ด้วยระบบขับเคลื่อนไฟฟ้าเต็มรูปแบบ ซึ่งก็คือมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นะครับ ที่ยกมาจาก Ford Mustang Mach-E GT Performance Edition รุ่นปี 2021 ทั้งชุดเลย ทีนี้มาดูตัวเลขกันบ้างครับ พละกำลังรวมของมอเตอร์ไฟฟ้าคู่นี้ ให้กำลังสูงสุดถึง 480 แรงม้าเลยนะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขที่ โอ้โห น่าประทับใจมาก ๆสำหรับรถกระบะคลาสสิก แต่ที่มันน่าทึ่งยิ่งกว่านั้นอีกนะครับ ก็คือเรื่องของแรงบิดที่มีมากถึง 860 นิวตันเมตร คือแรงบิดระดับนี้มันหมายถึงอัตราเร่งที่มาแบบทันทีทันใดเลยนะครับ แค่แตะคันเร่งเบาๆ ก็พร้อมจะพุ่งทะยานไปข้างหน้า นี่คือ character ที่โดดเด่นมากๆของขุมพลังไฟฟ้าเลยครับ และหัวใจสำคัญของทั้งหมดนี้ มันก็คือเจ้าสิ่งนี้เลยครับ Eluminator E-Crate Motor ลองนึกภาพตามง่ายๆนะครับ มันเหมือนกับชุดคิดเครื่องยนต์สำเร็จรูปเลย แต่แทนที่จะเป็นเครื่องยนต์เบนซินเนี่ย มันคือหัวใจไฟฟ้าที่มาแบบครบชุด พร้อมให้ช่างฝีมือดีเนี่ยนำไปติดตั้งในรถคันไหนก็ได้ เพื่อปลุกชีวิตใหม่ให้กลายเป็นรถ EV ครับ ซึ่งพอมีเจ้าสิ่งนี้ขึ้นมาเนี่ยแหละครับ มันเลยเปิดประตูไปสู่แนวคิดที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมาก นั่นก็คือโลกแห่งการ custom รถยนต์ไฟฟ้า ที่ไม่ว่าใครก็สามารถสร้างรถในฝันของตัวเองขึ้นมาได้ แนวคิดนี้ถูกเปรียบเทียบไว้อย่างน่าสนใจมากๆเลยนะครับ เขาบอกว่ามันเหมือนกับตอนที่เราเคยเล่นรถโมเดลตามิยาในวัยเด็กนั่นแหละครับ ความสนุกของมันก็คือการได้เลือกมอเตอร์ แต่งล้อปรับแต่งทุกอย่างได้ตามใจเราเลย ตอนนี้ Ford ได้นำไอเดียนั้นมาทำให้เป็นจริงในสเกลของรถยนต์ที่ใช้งานได้จริง ๆ แล้ว แล้วรถ F-100 คันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ยอดเยี่ยมของการ custom เลยครับ คือมันไม่ใช่ผลงานของ Ford แค่ฝ่ายเดียว แต่เกิดจากความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญหลายแขนงเลย ตั้งแต่แชสซีที่สร้างขึ้นใหม่โดย Roadster Shop ซึ่งเป็นสำนักแต่งที่ดังมาก ๆ ในอเมริกา ไปจนถึงงานภายใน และล้อที่สั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษ ทุกชิ้นส่วนถูกสร้างขึ้นมาอย่างพิถีพิถันจริง ๆ ครับ และนี่คือภาพภายในห้องโดยสารครับ จะเห็นเลยว่ามันเป็นการผสมผสานที่น่าทึ่งมาก ระหว่างความคลาสสิก กับเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยอย่างเช่น หน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ ที่ยกมาจาก Mustang Mach-E นี่แหละครับคือการ custom ที่แท้จริง อีกหนึ่งรายละเอียดที่สำคัญเลยก็คือ ล้อครับ เป็นล้อ custom 3 ชิ้นจาก Forgeline ขนาด 19 นิ้ว ที่รัดเอาไว้ด้วยยางสมรรถนะสูงอย่าง Michelin Latitude Sport เป็นการย้ำให้เห็นเลยนะครับว่า รถคันนี้เนี่ยไม่ได้มีดีแค่หน้าตาสวยๆ แต่ยังให้ความสำคัญกับสมรรถนะการขับขี่มากๆด้วย ทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องของรถสวยๆ คันเดียวนะครับ แต่มันคือสัญญาณที่บ่งบอกถึงความสำคัญที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นมากสำหรับอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งหมดเลย จุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยก็คือตอนนี้ครับ เจ้า Eluminator E-Crate Motor เนี่ยมีวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการแล้วจริง ๆ นั่นก็หมายความว่าประตูสู่การสร้างรถไฟฟ้า custom เนี่ยได้เปิดกว้างสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์แล้วก็นักบูรณะทุกคนแล้วครับ แล้วราคาล่ะ นี่คือราคาเปิดตัวของ e-Crate Motor ครับ อยู่ที่ 3,900 ดอลลาร์สหรัฐ หรือถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณแสนกว่าบาท ซึ่งการตั้งราคาที่มันค่อนข้างเข้าถึงได้แบบนี้ทำให้แนวคิดของการสร้างรถไฟฟ้าด้วยตัวเอง กลายเป็นเรื่องที่จับต้องได้และเป็นจริงได้มากขึ้นเยอะเลยครับ ดังนั้นนะครับ สิ่งที่เรากำลังเห็นกันอยู่นี้ ก็คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรม aftermarket หรือว่าตลาดของแต่งรถ ในรูปแบบใหม่ที่มุ่งเน้นไปที่รถยนต์ไฟฟ้าสมรรถนะสูงโดยเฉพาะ ซึ่ง Ford เองก็ได้วางตำแหน่งตัวเองในฐานะผู้นำในตลาดที่กำลังจะเติบโตอย่างก้าวกระโดดนี้เรียบร้อยแล้ว ถ้าให้สรุปง่ายๆเลยนะครับ F-100 Eluminator เนี่ยไม่ใช่เป็นแค่รถกระบะต้นแบบสวยๆ คันหนึ่ง แต่มันคือบทพิสูจน์และเป็นภาพตัวอย่างของอนาคต ที่ซึ่งจิตวิญญาณของรถคลาสสิก สามารถโลดแล่นต่อไปได้ด้วยหัวใจดวงใหม่ ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และก็ยังทรงพลังอย่างน่าเหลือเชื่อด้วยค่ะ และเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ครับว่า ถ้าหากเราสามารถเลือกรถคลาสสิกในตำนานคันไหนก็ได้ มาปลุกชีวิตขึ้นใหม่ด้วยขุมพลังไฟฟ้าแบบนี้ รถรุ่นไหนกันที่ควรจะได้รับโอกาสนั้น